สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel เราไม่ได้ถ่ายคลิปอีเวนต์ VRChat นานมาก นานแบบนานเป็นพิเศษเลย แต่รอบนี้ต้องถ่ายนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเราจะมีงานมงคลสมรสระหว่างคุณไกอาและ Sakana ซังนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็คนอื่นๆก็ตอนนี้ก็อยู่ที่พื้นที่งานข้างล่างแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญคนอื่นๆกำลังทยอยมานะฮะ บอกได้เลยว่างานนี้คึกคักอย่างแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวงานจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะฮะ โอเคไป ก็ในเวลานี้นะฮะก็คือแขกคนอื่นๆก็กำลังจะทยอยมาในไม่ช้านี้นะ ก็บอกได้เลยว่างานนี้อุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียว ในระหว่างนี้เราก็อยู่กับน้องไก่กับโฮปนั่นเองนะตอนนี้
นั่งรอครับ
อ้าวเป็น เป็นใบ้เฉยห้องไก่เดี๋ยวนะ
ลืมเปิดไมค์วอดไก่โว้
ลืมเปิดไมค์โอ้
ย
ลืมเปิดไมค์เฉย
<laughs> มาเตอร์นายจะลืมเปิดไมค์อย่างนี้ไม่ได้นะ
นะ อันนี้เรามาเรามาสัมภาษณ์กันก่อนนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการมางานงานมงคลสมรสของของของไกอาแล้วก็คุณ
<laughs>
Sakana บ้างวันนี้
วันนี้ผมยินดีนะครับผมที่ได้มางานวันนี้นะครับผมเป็นงานที่ดีนะครับผมซึ่งคนก็มากันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ต่างยินดีให้กับไกอากับคุณคาโนด้วยนะครับผม อยู่ข้างล่างนะตอนนี้นะครับผมผมแหลกเหลือเกินนะครับตอนนี้
น่า นะฮะ แหลกแล้ว
คนยิ่งเยอะยิ่งแหลกครับเจ้าบ่าวงาน
อ๋อเนี่ย เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่ตรงนู้นนะฮะเจ้าบ่าวนี่เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าบ่าวแล้วกันโอเคตอนนี้เราอยู่กับเจ้าบ่าวนะฮะก็คือไกอานั่นเองนี่รู้สึกเป็นไงบ้างกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตในวันนี้
ประหม่าแปลกๆ <chuckles> ประหม่าแปลกๆ <chuckles>
ประมาณแปลกๆได้อยู่นะก็อย่างที่บอกเลยฮะว่างานแต่งแบบนี้ก็ประมาทกันได้
อืม ตอนนี้ก็รอรอสักนะเข้ามา
รอเจ้าสาวอยู่นะ
รอเวลาแล้วแหละรอเวลานะที่นะรอเวลาที่เจ้าสาว
เดี๋ยวไก่
เข้ามาในงาน
เดี๋ยวไกอาต้องไปรอต้องไปรอข้างล่างใช่ไหมได้ถ้า
คือไม่อยากถึงชุด
นะ
งั้นเดี๋ยว
อาจจะต้องรอข้างล่าง
เออถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเจ้าสาวด้วยนะ
ไปพื้นที่หน้างานข้างล่างกันดีกว่านะฮะโอเคไป ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้กับบริเวณงานแล้วนะฮะก็คือบริเวณงานก็จะอยู่ ตรงกลางเลยตรงกลางของเวิลด์ตรงนี้เลยนะฮะอย่างที่เห็นก็คือรูปขนาดใหญ่ของ ไกอาแล้วก็คุณ Sakana นะฮะตรงนี้เลยแบบคือเข้ามาปุ๊บนี่คือรู้เลยว่างานใครนะฮะซึ่งอ่าลานพิธีเนี่ยก็คือจะอยู่ในบริเวณส่วนของเนี่ยครับเป็นเพิงไม้ตรงกลางตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของร้านกาแฟสำหรับรับแขกด้วยนะฮะที่บอกได้เลยว่าตอนนี้แขกก็น่าจะมาจนเต็มเวิลด์แล้ว นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่างานจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอเค ตอนนี้เราก็รอในส่วนของคุณซากานะเพียงคนเดียวแล้วเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือเราปิดไมค์ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นนะฮะ ตอนนี้ก็ตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะ ก็คือว่าคนก็มารอกันค่อนข้างเยอะแล้ว ในส่วนของบุคคลสำคัญของงานนี้มากันก็พอสมควรเลยนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นโฮมี่ แล้วก็บาทหลวงในในค่ำคืนนี้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆของฝั่งของคุณซากานะนะฮะที่กำลังก็จะทยอยมาเรื่อยๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะตัดภาพอีกทีก็คือตอนงานเริ่มเลยนะฮะ โอเค แล้วเจอกัน
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นงานแต่งงานเนาะของไกอาครับกับซากานะเนาะอ่ะเราจะทำการพูดสองภาษานะครับ เริ่มเราจะพูดภาษาอังกฤษก่อนเนาะแล้วเราก็จะพูดภาษาไทยนะครับ แล้วไกอาค่อยว่ากันอีกทีนะแบบว่าหลังจากที่เราพูดภาษาไทยก็ก็ตอบนะนะครับ เป็นความประสงค์ของทั้งสองคนนะครับ ผมที่จะมาแต่งงานกันนะครับ ขอให้ทั้งสองคนนะครับ ประสานมือขวานะครับ ผมและประกาศต่อหน้าพระองค์นะครับ และศาสนิกชนของพระองค์นะครับผม Put your right hand together.
Every kiss is better than the last.
Gaia, do you take Sakana to be your wife? Do you promise to be true to her in this good time and in bad time, in sickness, in your health, to love her, honor her all the day of your life? ไกอาครับ คุณจะรับซากานะเป็นภรรยาของคุณไหม คุณสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเธอ ทั้งในความสุขและความยาก ในยามไข้และยามสบาย จะรักเธอให้เกียรติเธอชั่วชีวิตของคุณหรือไม่ Yes. Okay. Sakana, do you take Gaia to be your husband? Do you promise to be true to him in good time and in bad time, in sickness and in health, to love him and honor him all the day of your life? ซากานะ คุณจะรับไกอาเป็นสามีของคุณหรือไม่ คุณสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขา ทั้งในความสุขและความยาก ยามไข้และยามสบาย จะรักเขาให้เกียรติเขาชั่วชีวิตของคุณหรือไม่ Please answers yes.
I take it as a yes. ก็ถือว่าตกลงนะครับ โอเค Now you may become wife and husband. Congratulations. You can kiss now.
For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat.
ยินดีด้วยครับผ
เย
ม
้
เย
เย้ อ๋อ
ตบมือไม่ได้ก็ตบแขนเอาแล้วกัน
อ๋อ
Our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Oh. Forever and ever, for a lifetime.
Forever.
Forever.
My soul found you and fell in love.
Sakana. 結婚して。では、many me? ん We will many me? んก็
For a lifetime.
I'll love you, two hearts, one beat.
You whisper to me,
Be mine for a lifetime.
It's the little things that make our hearts meet.
It's like I can hardly breathe when you say my name.
I know we've waited and we've prayed.
Oh, darling,
Say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are.
For a lifetime.